ไปถ่ายคลิป ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ที่ หลงคาเฟ่
แล้วเขาถ่ายยังไง เดินทางเข้ามาง่ายมาก มาจากบ้านเราไม่ไกล เขามีข้าวกินไหมอ่ะ มันเหมือนมันเงียบอ่ะ วันนี้เหมือนมันครัวไม่เปิดเลย ยายแบบยายกลัว ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่ะคน <laughs> ที่เดิน <laughs> ที่เดินยากไม่ใช่กลัวของเขาเสียหายนะ กลัวตก <laughs> นี่ต้องหันไปซื้อกาแฟแล้วหันมาตรงนี้ยาย ซื้อกาแฟแล้วหันมาทางหลังนี้แล้วก็ถ่ายต้นกำปูไป สวย เออ หนูฟีแบบ เดี๋ยวหนูลองเดินไปข้างหน้า นี่ต้องประมาณนี้นะ เวลามาถ่ายยืนอยู่ตรงนั้นก่อนยืนอยู่ตรงนั้นก่อน จะให้ถึงแล้วหลงคาเฟ่ <laughs> ให้แม่มาแล้วหนึ่ง ยิกยิก <laughs> ดูทำอะไร ทำอะไร อ่ะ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  ระวังลูกพ่อเขาหน้าขมำมานะ
แต่หน้าขมำกันนี่ก็ขาเนี่ยครับ
<laughs> ขาหักกันหน้าตกลงมาอีก อ่ะน้องเหนือเดี๋ยววิดีโอนะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีมาที่ไหนคะ มาที่ไหน
มาที่ เอ้ยเราบอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้
อ๋อ ต้องไปติดชมต้นคลิปใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้เราสั่งอะไรคะ เราสั่งอะไรคะ
น้ำแดงค่ะ อันนี้ก็ของน้องอ้อยนะคะ
แล้ว น้องอ้อยไม่ได้
อย่าเอา
น้องอ้อยสั่งอะไร น้องอ้อยบอกว่า
Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell.
นั่งด้วยนั่งด้วยอ่ะนั่งด้วยนั่งด้วยอ่ะให้น้องอ้อยนั่งด้วยอีกฝั่งหนึ่ง
นั่งเลยนั่งเลยลูก
กลัวไหมสรุปกลัวไหม <laughs> อาหารมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึง โอเค โอ้ย เรียบตีน <laughs> ตีนคน มีคนเดินได้ด้วยหนึ่งคน <laughs> เปิดไหมคะ ตรงไหนเปิด ก็เขาว่าเปิดอะ โอเพ่น มาส่งแล้ว วันนี้เรา ที่หลงคาเฟ่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่และก็น้องเหนือด้วยนะคะ